สวัสดีตอนเที่ยงจ้าพี่น้อง ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาเก็บเอาบักพริก นี่จ้าบักพริก ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาเก็บเอาบักพริก แล้วก็สิมาเก็บเอาใบผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักจ้า เบิ่งผักอีตู่ถืกแดดยามเที่ยงจ้าพี่น้อง เบิ่งมันเหี่ยว มื้อนี้ยายเอ๋ว่าสิเอาไปใส่อ่อมปลา แกงปลาแหมพี่น้อง แกงปลาใส่บักฟัก มื้อนั้นพ่อใหญ่ลาวเห็นยายเอ๋แกงบักฟักใส่หมูเนาะ อ่อมบักฟักใส่หมู ลาวว่าแซ่บ ลาวเลยว่าให้ยายเอ๋เฮ็ดสู่ลาวกินอีกมื้อนี้ แต่ว่าเปลี่ยนจากหมูมาเป็นปลาจ้าพี่น้อง ได้แล้วจ้า ได้ใบแมงลักหรือว่าใบอีตู่ละ ได้บักพริกกับใบแมงลักแล้ว ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาตัดเอาบักฟักจ้า ได้บักฟักลูกใหญ่ๆ มาแล้วจ้า จ้า หลังจากที่ยายเอ๋ตัดบักฟักกับเก็บผักมาแล้วเนาะจ้า ยายเอ๋ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นมาซอยเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมเครื่องไว้แล้ว ปลาเนาะจ้า มื้อนี้ยายเอ๋สิเฮ็ดแกงปลาใส่บักฟักนี่ ปลายายเอ๋ทอดแล้วเนาะจ้า ยายเอ๋สิบ่แกงปลาใส่บักฟักแบบปลาสดๆ คือจั่งบ้านเฮาแหมพี่น้อง เพราะว่ายายเอ๋สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินเนาะ พ่อใหญ่ลาวมักแบบคนอินเดียน่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ ซะว่าคนอินเดียเขาเจ้าสิทอดปลาหรือว่าทอดหมูหรือว่าทอดพวกเนื้อก่อนนะจ้ะ แล้วจั่งค่อยเอามาแกงจ้ะ อันนี้ยายเอ๋ก็ต้องทอดปลาก่อนจ้ะ จั่งค่อยเอามาแกงคือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบักฟักเนาะจ้ะ ยายเอ๋ก็หั่นเรียบร้อยแล้ว ก็มีผักกาดนำแหน่จักหน่อยจ้ะ สามสี่ก้าน สิออกเหลืองแหน่จักหน่อยแล้วล่ะพี่น้อง ยายเอ๋เลยเอามาเฮ็ดให้มันแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นหอมจ้ะ หอมแขก อันนี้ก็เป็นผักแมงลักเนาะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานั่นล่ะ อันนี้เป็นบักพริกที่ยายเอ๋เก็บมาแต่ในสวนจ้ะ มันหน่วยยาวหลาย ยายเอ๋เลยหั่นเอาจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นตะไคร้กับเป็นพริกค่ะ พริกแห้งจ้ะ บัดนี้ยายเอ๋ก็สิมาทำการแกงก่อนจ้ะพี่น้อง น้ำร้อนแล้วยายเอ๋ก็เอาเครื่องลงคั่วจ้า คั่วมาจักคราวหนึ่ง น้ำมันก็เดือดก็ร้อนแล้วจ้า เดี๋ยวยายเอ๋สิเอาบักฟักลงจ้าพี่น้อง แล้วก็คั่วบักฟักจ้า คั่วบักฟักได้จักคราวจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิมาเติมน้ำ ปิดฝาถิ่มไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดจั่งค่อยมาปรุงจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า ยายเอ๋สิเอาปลาลงจ้าบัดนี้ หลังจากที่หม้อเดือดแล้วจ้า ยายเอ๋สิเอาปลาลงจ้า ยายเอ๋ใส่หอมแขก แล้วกะก้านผักกาดจ้า ใส่บักพริกลงไปนำจ้า ยายเอ๋ขอปรุงก่อนจ้า ยายเอ๋ใส่เกลือช้อนหนึ่งก่อน ยายเอ๋ใส่เกลือช้อนหนึ่งเพราะว่ายายเอ๋หมักปลา ยายเอ๋ใส่เกลือไปแล้วจ้า อันนี้เป็นน้ำตาลนิดนึง นี่เป็นน้ำปลาร้าจ้า แทบจะคนบ่ได้เลยจ้า คนแฮงกะย้านปลามันแตก ยายเอ๋ปิดฝาถิ่มไว้อีกจักคราวก่อนจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าพี่น้อง ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด ยายเอ๋สิขอชิมก่อน ยายเอ๋ใส่เกลือเพิ่มลงไปอีกช้อนหนึ่งจ้า บักฟักสุกแล้วจ้า ยายเอ๋ใส่เกลือลงไปรอบที่สองเนาะจ้า ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้วรสชาติโอเคแล้วจ้า รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้ว ยายเอ๋ก็สิใส่อันใบผักกาด ใบผักกาดที่เหลือ แล้วก็ใส่อันผักอีตู่จ้า หรือว่าใบแมงลัก คนบ่ได้เลยจ้าพี่น้อง <laughs> ปลามันจะแตก เสร็จแล้วจ้า แกงอ่อมปลาใส่บักฟักของยายเอ๋จ้า จ้าพี่น้อง พายกล่องข้าวมากินข้าวเที่ยงกับยายเอ๋เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อลุนมาเบิ่งกันใหม่ว่ายายเอ๋สิพาพี่น้องเฮ็ดหยังกินเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ยายเอ๋ก็ขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนจ้า จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า